สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาชม รุ่นขายดีอีกรุ่นหนึ่งของ Rado นะครับ ก็คือรุ่น True Secret นั่นเองครับ กลุ่ม True Secret นี้ก็จะเป็นกลุ่ม Open Heart ที่โชว์เครื่องกำลังสวยครับ ก็มีพื้นหน้าปัดแบบเรียบ แล้วก็พื้น diamond เพชร 12 เม็ดนั่นเองครับ รุ่นนี้ก็เป็นเฉดสีที่แบบไล่เฉดสีสวยงามครับ ก็ไล่เฉดสีสีเขียว เป็นแบบ sunray นั่นเองครับ แล้วก็นี่ครับเป็นสีพลาสมา สีพลาสมา แล้วก็สีดำรุ่นนี้ออกเป็นสีดำ ไฮเทคเซรามิกสีดำนะครับ อันนี้ก็ออกเป็นเทาๆ ไล่เฉดสี สวยงามอีกแบบหนึ่งครับ ไซส์รุ่นนี้อยู่ที่ 40 มิลครับ ผมเอารุ่นเพชรมาให้ดูกันแล้วกัน อันนี้หน้าเพชร เป็นออกสีดำนะฮะ ดำแล้วก็ไล่เฉดสีเป็นออกสีเทาสว่าง รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นขายดีมากอีกรุ่นหนึ่งครับ caliber ก็ R734 โชว์เครื่องนิดหน่อยกำลังสวยครับ สำรองพลังงาน 80 ชั่วโมง รุ่นนี้ก็เป็นพื้นหน้าปัดสีน้ำเงินครับ เพชร 12 เม็ด ก็เป็นกลุ่มขายดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนั่นเองครับ ก็สีพลาสมาก็เป็นเอกลักษณ์ของ Rado อยู่แล้วครับ เราจะไม่ผลิตให้แบรนด์ไหนเลย ก็คือ อันนี้สีแดง สีแดงพื้นหน้าปัดสีแดงไล่เฉดสีมองมาข้างล่างจะคล้ายๆสีดำครับ เดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูกันแล้วกัน buckle ก็เป็นไทเทเนียมนะครับ รุ่นนี้3ทบล็อก หรือว่าบานพับปีกผีเสื้อ butterfly นั่นเอง นะฮะโชว์เครื่องการเห็นกลไกการเดินหัวใจของ Open Heart ก็คือหัวใจของการเดินของนาฬิกานั่นแหละครับ ก็ดูเพลินตาดีอีกแบบหนึ่ง ด้านหลังก็โชว์เครื่องนะครับรุ่นนี้ ก็เป็นกระจกคริสตัล sapphire เคลือบตัดแสงนั่นเองครับ เนี่ย buckle butterfly เป็นไทเทเนียมนะครับ ก็จุดเด่นของไทเทเนียมหรือว่าไฮเทคเซรามิกเนี่ยก็คือน้ำหนักเบาไม่มีอาการแพ้ ถ้าหากว่าหลายท่านแพ้นี่ก็คงไม่ใช่แล้วครับ เพราะว่าไม่มีอาการแพ้แน่นอนครับ นี่คือจุดเด่น กลุ่มนี้ก็ใส่เครื่อง Nivachron เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ค่าความแข็งของ ไฮเทคเซรามิกก็อยู่ที่ 1,900 Vickers ถือว่าเป็นค่าความแข็งที่แข็งมากนะครับ แล้วก็ hard metal ของ กลุ่ม Daystar ค่าความแข็งอยู่ที่ 1,800 ประมาณนี้ ความคลาดเคลื่อนคงไม่มากกว่านี้ครับ Ceramos ก็ 1,900 คริสตัล sapphire อยู่ที่ 2,300 อันนี้ฮะลองดูเทียบกันนี่ถือว่าสวยงามมาก แต่ถ้าความแข็งของทองคำอะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 300 Vickers ประมาณนี้ จะเป็นนิ่มครับสแตนเลสก็สแตนเลสของเราเป็นสแตนเลสเคลือบแข็งครับ ค่าความแข็งก็อยู่ที่ 900 Vickers ไทเทเนียมก็ประมาณ 500 ประมาณนี้ ก็คือเป็นวัสดุที่ทนทานต่อการขีดข่วนนั่นเองครับ น้ำหนักก็เบาครับ มาลองสินค้าได้ที่centralworld ได้เลยนะครับ